สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้เย้ สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมครับเพื่อนๆอื้อหือนะครับก็ตามมาติดๆนะครับกับ เจ้าหมายเลขสองนะเพื่อนๆนะกับงาน Figuarts นะเพื่อนๆนะที่เป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับผมก็ตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ตอนที่ครูมวลไปได้เจ้า วี หนึ่ง มาเนี่ยนะครับมันก็แบบว่ามันก็คงจะเรียกพวกมาเนี่ยทีนี้ก็เรียกมาแล้วครับก็คือเจ้า วี สอง นะครับ งานตัวนี้นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่ามันออกมาประมาณสิบห้าชาติแล้วใช่ไหมครับมันนานแล้วนะครับแต่ว่าครูมวลนะไม่เคยมีเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสักทีนะครับก็เพิ่งจะมีครั้งนี้ครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับแต่นั้นจะเป็นตัวของน้องชายเขาทีนี้เป็นของเราเองแล้วนะครับมันก็จะได้ขยับแล้วก็เล่นให้มันสะใจซะหน่อยนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะสำหรับตัวนี้นะครับครูมวลได้เป็นแบบมือสองมานะครับครูมวลไปประมูลมาในกลุ่มเพจซื้อขาย Facebook เกี่ยวกับอุ่นไอ้มดแดงนี่แหละนะครับผมตัวนี้ก็ได้มาราคาที่ ถ้าถามครูมวลครูมวลก็เป็นราคาที่ครูมวลรับได้นะเพราะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองปลายๆนะครับก็โอเคมากก็เราเดี๋ยวมาดูว่าด้านในสภาพจะเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับอ่ะโอเคนะเพื่อนๆตัวนี้ก็มาตรฐานของกล่อง สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับผมก็สวยงามบานเบอะนะครับตามมาตรฐานของเขานะครับก็จะมีด้านหลังที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ตัวนี้มันออกมานานแล้วเนาะกล่องมันไม่คมไม่อะไรแล้วนะครับเราคงไม่ได้ unbox อะไรหรอกนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับตัวนี้แล้วแล้วก็ไอ้ตัวนี้อย่างที่บอกครับว่ามันค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรเพราะว่ามันนานแล้วเนาะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เชื่อเชื่อว่าน่าจะเป็นสามัญประจำบ้านของเพื่อนๆพี่ที่เป็นสายไรเดอร์ที่เกี่ยวกับงาน Figuarts เนาะอ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยไปดูว่าด้านในนะครับน้องจะเป็นยังไงอะไรกันไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวกลับมาครับผม วี สอง ไป ชุบปิ้งปิ้งมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยมาแล้วนะจ๊ะนะครับผมได้มาแล้วครับเพื่อนๆครับกับเจ้าน้อง วี สอง ของครูมวลนะครับผมเออหือสวยงามเพื่อนๆนะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะโอ้โห งาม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 นะครับกับงานมือสองที่ออกมาชาติหนึ่งแล้วนะครับก็อยู่ในสภาพที่โอเคนะจากที่มองจากตรงนี้นะเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงคืออันนี้คือคุณเพิ่งเอาเอาออกมาจากกล่องเลยนะครับยังไม่ได้เช็คเลยว่า detail จะเป็นยังไงนะครับจะมีรอยมีอะไรยังไงไหมอันนี้ไม่รู้เลยนะก็มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าจะรอดปลอดภัยไหมนะครับผมก็ไอตัวนี้ผมจำปีที่เขาออกมาไม่ได้นะว่าว่าเป็นปีไหนนะเพื่อนๆนะแต่ในนาทีนี้คือปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับมันก็นานละก็ไองานรุ่นนี้มันก็จะชอบมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกับข้อต่อบ้างนู่นนี่นั่นเนาะไปตามกาลเวลาแต่ถ้ามันจะมีปัญหาอะไรบ้างก็ช่างมันนะครับแล้วแต่ว่าเว้นแต่กรรมว่าจะเจออะไรแล้วกันนะนะครับอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะก็สลับตัวนี้นะครับในภาครวมนะครับผมในภาครวมคืองดงามมากสวยงามตามมาตรฐานของงาน Figuarts สองจุดศูนย์ นะนะนะครับผมแล้วยิ่งมาเป็นสีเก่าแบบนี้นะครับมันก็ยิ่งถูกใจครูมวลมากๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ยังไงดีอะสีเนี้ยมัน work ที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับเพราะว่าไอตัวสีใหม่ผมไม่ชอบเอาซะเลยนะครับตัวนี้นะครับ detail ดีจังเลยอ่ะโอ้ยสวยจังเลยเพื่อนๆนะครับงดงามมากนะครับหล่อเกินนะฮะ คือผมไม่ได้เล่นในตัวนี้มานานมากนะคือเคยจับมันก็นานมาแล้วที่เป็นของน้องชายเขานะครับแต่พอได้จับวันนี้นะครับพอได้สัมผัสมันรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันสวยกว่าเดิมหรือเปล่าวะอันนี้มันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะมันมันรู้สึกแบบว่ามันมันรู้สึกดีกว่าเดิมแล้วก็มันสวยขึ้นหรือไงเนี่ยนะครับเออแปลกดีนะครับหรือว่ามาแบบว่าจิตใจเรามัน เอียงมาทางนั้นไอ้ด้านนี้แล้วก็ไม่รู้นะมันก็เลยแบบว่าอืมมันดีไปหมดเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูในต่างๆว่าจะมีแผลอะไรยังไงบ้างนะเพราะอย่างที่บอกนะมันเป็นงานมือสองบางทีมันอาจจะมีแบบร่องรอยขูดขีดบ้างนะครับดูที่มีไหม มองแต่ตรงนี้ยังไม่เห็นอะไรนะครับแต่จะเห็นมีแผลตรงเนี้ยตรงเนี่ยตรงกล้ามท้องนะครับจะมีเหมือนกับเป็นแผลขีดๆขูดๆหน่อยแต่อ่ะเราไม่ว่ากันครับเพราะว่าเราก็ตีซะว่ามันมันคือชุดยางนะครับชุดยางในการใส่แสดงในยุคสมัยนั้นก็อาจจะมีร่องรอยแผลกันบ้างไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับผมจุดขยับนะครับจุดขยับก็เดี๋ยวนะ <laughs> ต้องขยับเบาๆเนาะงานรุ่นนี้เนาะขยับแรงก็ไม่ได้อันตรายซะเหลือเกินนะครับ ก็เป็นจุดขยับมาตรฐานอยู่แล้วเนาะนะครับก็ขยับได้สนุกสนานตามมาตรฐานของงาน Figuarts สองจุดศูนย์ นะครับผมอือหือสวยเฮ้ยผมว่าจุดขยับโอเคนะนะครับถึงจะเป็นงาน มือสองแต่ยังขยับได้แบบเนี่ยยังมีความปึ๊กปักนะครับยังแบบแน่นแล้วก็ แจ๋วเลยนะครับมันไม่มีการหลวมอะไรใดๆจะมี จะหลวมปะวะดูสิมันก็เนี่ยมันก็ไม่หลวมอะไรนะจากที่เนี่ยจากที่ดูเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรหลวมอะไรยังไงเลยโอ้ยสวยจังเลยนะครับ เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าตรงถุงมือเนี่ยเขามีการแบบลงไดบัตรดำๆมาด้วยเหรอเหมือนกับเป็นการแบบว่าลงให้มันมีความเขอะๆอะไรเงี้ย อืมดีจังเลยไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมไม่เคยจับตัวใหม่นะไอ้ตัวสีใหม่ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้เออผมว่ามัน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 ตอบโจทย์สำหรับผมมากกว่าแต่ราคาที่ได้มาสำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่แรงนะนะครับเพราะมันยังไม่ไปถึงสามนะ นะครับผมมองว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยคือสวยโดยเฉพาะไอ้ตรงหน้าอกนะเพื่อนๆนะครับมันมีเรื่องของการแบบทำสีแบบเขอะๆออกมาได้แบบว่าดีมากเลยนะครับมีการเปื้อนๆมอมๆดำๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรด้วยนะซึ่งแบบหือเฮ้ยสวยจังเลยวะ แม่ตัวนี้ขยับมันแน่นอนนะเพื่อนๆนะก็อย่างที่บอกครับตัวนี้คุณมได้เป็นเจ้าของมาแล้วนะครับได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของสักทีเงื้อง่าราคาแพงอยากจะได้มานานมากนะครับแต่ด้วยความที่ราคาที่มันไม่ยอมลงเลยแล้วก็มันแพงจัดแล้วก็หายากอีกต่างหากนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้สักทีวันนี้คุณมวลได้แล้วนะครับสมใจสมพรปากอย่างที่คาดหวังและก็อยากได้มานะครับภาวนามาตลอดว่าอยากจะได้นะนะครับผมอือหือสวยงามจังเลยเพื่อนๆนะครับมองมุมไหนก็สวยนะครับสำหรับตัวนี้ไอ้ที่เป็นตัวสีเก่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอามายืนคู่กับ วี หนึ่ง หน่อยนะครับว่ามันจะ work ขนาดไหนขออนุญาตเรียกไอ้ วี หนึ่ง วี สอง พวกนี้นะเพื่อนๆนะเอาความสะดวกปากนะครับ <laughs> นะครับนี่นะครับหือยิ่งเอามายืนคู่กันยิ่งแบบว่าบ้าบอนะครับบ้าบอคนละครั้งข้างฝามากหือดูสิดูความงามตรงนี้ไหมเพื่อนๆนะอือหือ โอ้ยสวยจังเลยว่ะยิ่งมายืนคู่กันยิ่งเท่นะครับยิ่งหล่อก็จะเอามาถ่าย insert คู่กันจัดฉากจัดไฟกับไดองไดโอหน่อยผมมองว่าบ้าบอเอาเรื่องเอาราวแน่ๆเลยนะสำหรับสองตัวนี้อือก็ เป็นงาน Figuarts ที่ออกมาเนิ่นนานนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปผมเนี่ยที่คนที่เล่นสายไรเดอร์เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีกันมาชาติหนึ่งแล้วแต่ครูมวลไม่มีโอกาสได้มีนะครับก็ครั้งนี้ได้มีกับเขาแล้วได้ก็ได้สมใจสมปรารถนาแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอีกหนึ่งคนนะครับก็คิดซะว่าน้องสองคนนี้น่าจะอยู่กับครูมวลนานๆนะคงไม่ได้คิดว่าน่าจะไม่ปล่อยแล้วนะเพราะว่ามันก็หาไม่ได้แล้วต่อให้เป็นตัวรีออกมาแต่ก็ถ้ามันอยู่ใน เขาเรียกกันนะมันจะชอบมีพวกเกี่ยวกับว่าการซื้อที่มันจะแบบมีข้อข้อนู่นข้อนี้มากมายก็คงไม่เอาก็คงจะจบที่ตรงนี้แหละสำหรับครูมวลสองตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ complete ชีวิตนะเพราะว่ามันสวยแล้วก็ลงตัวที่สุดอือสวยจังเลยว่ายินยิ่งยืนคู่กันยิ่งดีจังเลย <laughs> นะครับผมน้ำตาจิไหลนะจ๊ะนะครับผมก็สำหรับ Double Rider คู่นี้ก็เป็นอะไรที่โอ้ถูกใจถูกใจครูมวลมากๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเพื่อนๆครูมวล ชอบซีรีส์ของไรเดอร์หมายเลขหนึ่งที่เป็น power up อันนี้มากนะและยิ่งทุกตอนที่มี วี สอง โผล่มาเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันเฟี้ยวง้อมากนะครับมันชอบดูมากทุกวันนี้ยังยังยังดูอยู่เลยเด้อนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าชอบดูแล้วมันยิ่งยิ่งดูแล้วมันทำให้ย้อนถึงอดีตตัวเองนะครับที่นั่งดูม้วนวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับไอ้มดแดงพวกนี้เราดูม้วนวิดีโอเนี่ยสมัยนั้นผมไม่มีของเล่นเนาะผมใช้ดินน้ำมันปั้นเอาแต่ตอนนี้ผมมีของเล่นแล้วนะครับเนี่ยผมได้จับอยู่กับมือแล้วโหมันสุขใจและอิ่มใจแล้วก็ฟินมากนะนะครับผมอือหือแล้วมันสวยอ่ะแล้วมันเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยรู้สึกแบบเอ้ยสมใจมากๆสำหรับสองตัวนี้นะครับผมเอ้ามันไปไงมันไงกลายเป็นสองตัวนี้วะมาจบที่ วี สอง สิ <laughs> คมวลก็ไหลไปเรื่อยนะครับพ่นไปเรื่อยนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับ วี สอง ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับนะครับก็แค่เอามาอวดเฉยๆว่าครูมวลมีแล้วนะครับมีเล่นกับเขาแล้วนะครับแล้วก็ได้เป็นเจ้าของน้องสักทีจากที่รอมาแสนนานเนิ่นนานนะครับแล้วก็ได้แต่ว่าอยากจะตามตามหาพวกไรเดอร์โชวะเก่าๆอะไรพวกนี้นะครับเก็บไว้นะครับผมแต่ว่าจะเอาเป็นแค่บางตัวนะไม่ใช่เอาทุกตัวนะครับเพราะบางตัวมันก็ไม่ได้ถูกใจครูมวลขนาดนั้นอย่างหนึ่งตัวเลยที่ครูมวลคิดว่านะจนป่านนี้เลยก็ยังยังมองว่าไม่สวยเลยก็คือไอ้ วี หนึ่ง ตาชมพูอ่ะไม่ชอบเอาซะเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ราคาก็ลงแล้วแต่ก็คงไม่เอานะครับมันไม่ถูกใจชอบ body ตัวนี้มากกว่ามันสวยกว่าแล้วก็มันมันคือกว่าพูดว่าอย่างนั้นนะนะนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็เอามาอวดเฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมก็ฝากเพื่อนนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรนะครับมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย Let's go คาเมนไรเดอร์หมายเลขสองทู